My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
โอเคนะครับก็มาสวัสดีนะครับวันนี้เรามาอยู่กับผมเอดิชั่นเคอร์นะครับนะฮะวันนี้เราจะมาทำอะไรนะวันนี้เราจะมาทำตามคำขอของท่านผู้ชมนะที่ขอกันมาเยอะ อยู่เหมือนกันนะเยอะอยู่นะฮะแล้วก็นานแล้วด้วยนั่นเองนะก็คืออะไรนะ คลิปนี้นะผมจะมาสอนวิธีใช้มาโครนั่นเองนะครับว่าที่ผมใช้ในทำคลิปในคลิปที่เป็นมาโครอะไรเงี้ยว่าใช้ยังไงนั่นเองนะเนาะ โอเคขั้นแรกนะที่เราจะวิธีทำนะก็คือ เราต้องมี2แอปนี้นะก็คือไอ้ KeyMapper กับไอ้คีย์บอร์ด อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะเนาะ ก็ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะนะก็2แอปนี้นะผมจะขอไม่ทำไม่แจกลิงก์นะฮะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเพราะว่าอะไรนะฮะ2แอปนี้นะฮะเนี่ย ไปที่ Play Store เนี่ยนะฮะ เนี่ย แป๊บนึงนะผู้ชม แป๊บนึงเนี่ย พอเข้าไปเนี่ยแค่พิมพ์เข้าไปเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแค่เนี้ยเนี่ยเจอแล้วเนี่ยนะฮะเนี่ยแค่พิมพ์มาแค่พิมพ์ชื่อมันนะท่านผู้ชมนะฮะแค่พิมพ์เข้าไปนะ พอพิมพ์เสร็จนะฮะอีกอันนึงคืออะไรใช่ไหมอีกอันนึงคือไอ อันนี้ใช่ไหมเนี่ยคืออันเนี้ยฮะเนี่ยแค่พิมพ์แค่เนี้ยนะผมคงไม่ต้องแจกเนาะ ผมจะได้ว่าคลิปที่แล้วนะฮะคือ ผม จำได้นะว่าผมเคยพูดอยู่ว่าไอ KeyMapper เนี่ยนะไอคายสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ ไอเจ้าแอปเนี่ยนะฮะไอเนี่ย ว่ามันมีใน Play Store นะแต่มันก็ยังมีคนมาขอให้ผมทิ้งลิงก์ให้นะฮะ แค่พิมพ์หาชื่อเนี่ยแล้วก็กดโหลดเนี่ยนะแค่กดเนี่ย แต่ถ้าคลิปนี้มีเสียงลม หรือเสียงคนแทรกต้องขออภัยด้วยนะเนาะโอ้เปียกจะหมด <laughs> นะฮะนะแค่ทำแค่นี้นะฮะคงไม่ยากเนาะ คนมือคงแบบไม่มีใครมือพิการหรอกนะฮะนะ <laughs> โอเคมาเรากลับเข้าเรื่องดีกว่านะฮะ <laughs> ผมเก็บกดมานานอะไรเงี้ยนะ โอเคขั้นแรกนะให้เราเข้าไปที่ไอ้เจ้าแอปนี้นะฮะ คือไอ้อะไรนะ ผมเคยสอนมาโครต่อบล็อกไปแล้วนะแต่อันนั้นเป็นแบบเวอร์ชันเก่านะนี่คือจะสอนแบบเวอร์ชันใหม่นะโอเคซึ่งขั้นแรกวันนี้เราจะมาสอน มาโครตีเร็วก่อนฮะจะวิธีทำก็คือง่ายๆนะคือกดไปที่ไอ้ปุ่มสีแดงตรงนี้พอคุณมาขึ้นหน้านี้ใช่ไหมนะฮะไม่ต้องสงสัยนะให้ไม่ต้องงงนะให้เรากดไปที่ไอ้เนี่ยไอ้ กดอันที่สองนะมันก็จะพาอย่างนี้มาเสร็จแล้วให้กดไอตัวสีฟ้านี่นะอ่ะ พอกดเข้าไปมันก็ขึ้นหน้าแบบเนี้ยอ่ะแล้วกดไปที่ เนี่ยไอ key code เนี่ยนะไอเจ้านี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึง ไอ F5 มาจากไหนแป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะแป๊บนึงนะอ่ะกดไปที่สีฟ้าอย่างนี้อ่ะแล้วกดไปที่อันนี้นะ เสร็จแล้วขั้นแรกนะผมจะหาไอมาโครตีเดียวก่อนนะก็ให้หาตัว Q นะฮะอ่ะ ตัว Q แป๊บนึงเอ้าเดี๋ยวแป๊บนึงท่านผู้ชมแป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะโอเคตัว Q กดเข้าไปอ่ะนี่ก็จะได้ไอ้เจ้าตัวนี้มานั่นเองนะ เสร็จแล้วให้เรากดไปที่อันแรกก่อนนะพอได้อย่างนี้มาเสร็จแล้วนะให้เรากดไปที่ปุ่มสีแดงนะเสร็จแล้วผมจะเลือกเป็น เพิ่มเสียงนะกดไปที่ตัวปุ่มเพิ่มเสียงอ่ะพอได้อย่างนี้มานะเสร็จแล้วให้เรากดไปที่จุด3จุดนะฮะของไอ้ตรงเนี้ยกดเข้าไปเสร็จแล้วให้กด ไอ้กดตัวนี้เป็น long press นะฮะกดเข้าไปพอทำอย่างนี้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปให้กดไปที่อันที่2นี้นะเสร็จแล้วก็กดไปที่จุด3จุดอีกนะฮะ มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้ฮะเสร็จแล้วให้เรากด repeat action ไม่รู้อ่านถูกเปล่านะกดอันที่2นะมันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมนะ ซึ่งใครจะทำตามผมหรือไม่ทำตามก็ได้นะคืออันแรกมันเหมือนเป็นน่าจะ CPS มั้งผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ คือ ถ้าปรับน้อยนะปรับต่ำเนี้ยคือมันจะแบบตีเร็วแบบมากๆนะแบบตีแบบโคตรๆนะแต่ถ้าจะให้มาสมดุลจริงๆเท่าที่ผมลองดูนะผมเท่าที่ผมปรับนะที่ใช้ในคลิป เพื่อไม่ให้มันโกงเกินไปนะก็ประมาณ101อย่างนี้อ่ะเนี่ยให้ปรับ2อัน101นะอย่างนี้แป๊บนึง มันจะต้องมันปรับยากนิดนึงนะ ปรับยากจริงนะ
2,000 years later.
<laughs> แป๊บนึงนะชม จุ๊บ โอ้ผมเรียกว่าลมเสียเลยนะ โอ้มันจะกดยากเนี่ยคือบอกเลยนะมันจะเสียคลิปนี้มันจะเสียเวลาเพราะอย่างนี้แหละนะฮะ ตอนแรกผมอัดไปแล้วรอบนึงนะแต่มันมีปัญหานิดนึงนะผมก็เลยต้องทำมาอัดใหม่อ่ะ โอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะให้เรามาดูอันล่างนะเนี่ยมันจะมี2อันให้เลือกนะ อันนี้นะฮะให้กดนะอันไอตัว Q เนี่ยให้เรากด ถ้าที่ผมจะขอนึกแป๊บนึงนะ อันนี้น่าจะไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะให้กดเป็นอันก็คืออันแรกเหมือนเดิมนะ <laughs> คือผมอาจจะมีลืมนิดนึงเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ปรับนะไม่ได้ปรับนานก็อาจจะแบบไม่ค่อยสอนแบบไม่ได้ชำนาญมากนะเสร็จแล้วให้เรากดไปที่ save อีกรอบนะเนี่ยกดเข้าไปก็อันนี้ก็คือจะเสร็จแล้วนั่นเองนะ ก็ผมอาจจะสอนแบบ หรืออะไรนิดนึงนะก็จะพยายามสอนให้แบบละเอียดที่สุดนะเพราะว่าผมไม่ได้ปรับนานแล้วก็อาจจะมีบางอย่างลืมไปนั่นเองอ๋อใช่โอ้โหผมเกือบลืม <laughs> ไม่ใช่นะ ยังไม่เสร็จนะพอเราทำตรงนี้เสร็จผมเกือบลืมขอโทษจริงๆนะถ้าเลื่อนไปอันสุดท้ายนะอันไหนไอ option นะเสร็จแล้วให้กดไปที่อันแรกนะนี่มันจะมี2อันนี้ขึ้นมานะอันนี้ ให้เราปรับเป็น5ทั้ง2อันเลยนั่นเองนะฮะ ปุ๊บอันนี้5 อันนี้ก็จะเล็งยากเล็งยากทั้งคู่เนี่ยเนี่ย <laughs> อันล่างเนี่ยเล็งยากจริง โอเคอันนี้ถือว่าเร็วนะอ่ะปรับตรงนี้เสร็จก็กด save อีกรอบนะตะกี้ลืมจริงๆนะขออภัยด้วยนะโอเคขั้นตอนต่อไปก็อันนี้คือมาโครตีเร็วใช่ไหมต่อไปคือมาโครต่อบล็อกเร็วนั่นเองนะก็ ถ้าเรากดไปที่บวกนะฮะตรงนี้เสร็จแล้วก็กดไปที่เหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมตะกี้นะเห็นไหมแค่กดอย่างเงี้ยนะฮะ เสร็จแล้วไอตัวนี้เราต้องใช้ตัว E นะฮะเราผมลืมบอกว่าไอตัว Q เนี้ยนะฮะมันสามารถทิ้งของแล้วก็ ตีเร็วได้นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยว อันนี้แป๊บนึงนะอันนี้มัน search ไม่หามันไม่ขึ้นตัว E ต้องหาเอง เนี่ยนะคืออันนี้อ่ะอันนะเนี่ยคี ไอตัว E ใช้ตัว E นั่นแหละ <laughs> นะอ่ะอันนี้คืออันแรกนะไอวิธีก็ประมาณคล้ายๆอันตะกี้เลยนะ อันนี้ให้กดสีแดงผมก็จะใช้เป็น เพิ่มเสียงเหมือนเดิมนะอ่ะ โอเคอันนี้เสร็จแล้วอันนี้ให้เราปรับเป็นลองพิชเหมือนกันนะฮะต้องออกเสียงด้วยนะโอเคคือกดจุด3จุดนะทุย จุด3จุดนะฮะแล้วกดอันนี้นั่นเองนะอ่ะเสร็จแล้วให้เรากดที่2แล้วกดอันนี้เหมือนเดิมนะแล้วกดอย่างเงี้ยให้มันขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะ แต่อันนี้นะอันนี้คือให้เราต้องปรับเป็น5นะฮะอ่ะแป๊บหนึ่งนะมันจะเล็งยากนิดนึง อันด้านอันบนนี่มันคือก็ ง่ายๆอยู่นะแต่อันล่างเนี่ยมันจะแบบเลื่อนเร็วนะ มันก็เลยยากนิดนึง ปุ๊บ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมต้องมาอัดดึกทุกวันด้วยเหมือนกันนะฮะ โอเคอันนี้ได้5เหมือนกันนะแต่อันนี้นะฮะให้เราปรับเป็นไออันที่2นะอันนี้ไอที่อันนี้คืออะไรใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะไปบอกในเกมอีกรอบนะอ่ะเสร็จแล้วกด save อ่ะพอได้อย่างนี้เสร็จก็ให้เรากดที่อันสุดท้ายเหมือนเดิมแล้วกดอันนี้ก็5เหมือนกันนะฮะนะ แป๊บนึงนะต้องกดค่อยๆเลงจริงๆอ่ะ5เป็นหนึ่งนะชม จะยากจริงๆนะเนี่ย ปุ๊บ ปุ๊บ คือถ้าใครมือไม่นิ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะซึ่งผมก็ไม่นิ่งฮะแบบสุดๆนั่นเองนะ คือเวลาปล่อยจากแป๊บนึงนะผมต้องใช้ข้างขวาใช้มือข้างขวาโอ้ย นะตอนนี้ใช้สมาธิอยู่โอเคได้5อย่างนี้เหมือนกันเสร็จแล้วให้กด save อันนี้เหมือนเดิมนะกดเข้าไปไอตัว E ก็เสร็จนะส่วน ตัวต่อไปคือตัว F5 นะ F5 ผมก็จะมาสอนเหมือนกันนะ F5 กดเข้าไปเหมือนทำเหมือนกันเลยนะอย่างนี้ เสร็จแล้วกดไปที่คีย์โค้ดแล้วก็ F5 แป๊บนึง F5 อันนี้ก็กดเข้าไป อันนี้ให้เราทำเหมือนกันนะก็อันนี้ปุ่มสีแดงผมก็จะเลือกอันนี้แต่อันนี้ผมจะเลือกเป็นลดเสียงนะใครจะทำตามก็แล้วแต่นะฮะนะ โอเคพอเราปรับตรงนี้เสร็จอันนี้ไม่ต้องไอ้ long press ไม่ต้องกดนะอันนี้คือไม่ต้องทำอะไรนะคือให้เราปรับเป็นอันแรกเนี่ยไอ้ช็อตอันนี้คือมันก็เป็นมันไม่ต้องปรับอยู่แล้วแหละ อันนี้ผม จำไม่ค่อยได้ว่าต้องปรับไหมนะแต่ก็น่าไม่ต้องปรับเนี่ยแหละก็แค่นี้แหละนะฮะ น่าจะใช่นะใช่ไหม ใช่แหละอัน F5 ไม่ต้องปรับอะไรนะแค่นี้แหละประมาณนั้นนะฮะ โอเคเสร็จแล้วกด save ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็หลักๆผมใช้ประมาณ3อันนี้นะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูในเกมกันดีกว่านะโอเคเดี๋ยวผมจะรีบเอาตอนนี้เลยดีกว่านะรีบร้อนทันใจอ๋อเดี๋ยวผมบอกผมลืมอีกแล้วลืมทุกอย่างจริง ไอแอปนี้คือมันช่วยมันคืออะไรใช่ไหมแอปนี้นะข้อดีสำหรับ มือถือที่ไม่ใช่ Oppo นะฮะคือผมได้ยินว่า Oppo เนี่ย มันสามารถปรับแบบเนี้ยเห็นไหมให้มันขึ้นในตัวเนี้ยเลือกการข้อมูลการเลือกแป้งพินเนี่ยในตัวเครื่องได้เลยนะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ Oppo นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามีเครื่องรุ่นอื่นอีกหรือเปล่านะ ก็ใช้เจ้าแอปนี้ก็ได้นะเพื่อจะปรับได้เหมือนกันคือแบบ เนี่ยเห็นไหมในผมอย่างเช่นผมเข้า YouTube เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันก็ปรับได้มันคือปรับได้ทุกแอปเลยนะคือมันจะสะดวกง่ายมากนะอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราผมลองเข้าไปในเกมนี้ดีกว่านะฮะนะโอเคนะพอเราเข้ามาในเกมแล้วนะฮะ คือเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าจะใช้มาโครได้เลยนะถ้าเราเปิดอันนี้แล้วนะคือไม่ใช่ว่าจะใช้ได้เลยนะ ก่อนที่เราจะใช้เราต้องไปตั้งค่าในตัวเกมด้วยก่อนนะก็คือวิธีก็คือกดไปที่ setting นี่ฮะกดไปที่ setting อันที่2อันนี้นะ กดไปเสร็จแล้วให้เลื่อนเข้าหาเขาว่า keyboard and mouse อันนี้นั่นเองนะกดเข้าไป keyboard and mouse เสร็จแล้วให้เราหาเขาว่า full keyboard gameplay นั่นเองนะก็คืออันนี้ให้เรากดเปิดนะถ้าเราไม่กดเปิดคือมาโครก็จะใช้ไม่ได้นั่นเองนะฮะนะโอเคถ้าเรา ไม่กดเปิดจะเป็นยังไงมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะ อย่างนี้นะฮะมันก็จะบั๊กนี้แหละนะฮะเนาะ แต่ถ้าเรากดเปิดนะฮะแป๊บนึง ถ้าเรากดเปิด นั่นแหละอย่างนี้ประมาณนี้ นะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนนะวิธีกดนะซึ่งมันจะแตกต่างจากแบบเก่าด้วยนะวิธีกดวิธีใช้นะฮะอาจจะแตกต่างแค่บางอันนะเนาะก็คือ ถ้าใครที่ตั้งค่าตามผมนะถ้าเราจะกด F5 ให้เราแบบใช้นิ้วเนี่ยนะฮะใช้นิ้วอะไรก็ได้ นะกดไปที่ตะกี้ผมตั้งค่าไปปุ่มลดเสียงใช่ไหมนะผู้ชมลดเสียงหรือเพิ่มลดเสียงนะ ก็ถ้าตั้งเป็นลดเสียงผมถ้าอันนี้คือถ้าผมกดรอบหนึ่งนะกดคลิกหนึ่ง มันก็จะปรับมุมมองกดอีกรอบปุ๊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 บ คือเราแค่คลิกมันเฉยๆนะเห็นไหมก็อย่างนี้แหละนะฮะส่วนมาโครนะฮะ ชอบวางเองตลอด ส่วนมาโครนะอันนี้ผมจะลองใช้กับตัวนี้นะส่วนมาโครนะให้เรากดไปที่เพิ่มเสียงนะเพราะว่าตอนนั้นเราตั้งค่ามาโครตีเร็วเป็นลดเสียงนะไอเป็นทุยเป็นเพิ่มเสียงนะ ก็ให้เรากดค้างนะถ้าอันนี้มาโครนี่ให้เรากดค้างนะ นี่ให้เรากดค้างงี้ เดี๋ยวผมลองอีกรอบ อุ้ย โทษครับผมมือลั่น <laughs> โอเคนะนี่อย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ นี่อย่างนี้นะฮะ นี่แบบนี้ นี่ นะคือแบบมันจะตีเร็วมากๆนะประมาณนี้ อันนี้ก็มันจะตีไกลนิดนึงเพราะว่าผมอยู่ในครีเอทีฟอะเนาะโหมดครีเอทีฟนะโอ้โหเสียงโคตรดัง ส่วนมาโครต่อบล็อกนะทำต่อบล็อกเร็วทำยังไงใช่ไหมให้เราแต่ตอนนั้นมาโครต่อบล็อกเร็วเราตั้งค่าเป็นเพิ่มเสียงใช่ไหมให้เรากดคลิกนะฮะสองรอบแบบถี่ๆนะกดแบบเร็วๆนะสองรอบปุ๊บปุ๊บ แล้วเสร็จแล้วเราปล่อยนิ้วไปเลยเนี่ยที่เหลือเราแค่บังคับถอยหลังเนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้กดเลยนะคือทำแค่นั้นนะคือมันจะเหมือนต่อเองให้เลยนั่นเองนะคือนี่แหละนะฮะใครที่ตั้งค่าตามผมคือจะง่ายอย่างนี้เลยนะเนาะ ก็ ใครที่ทำตามแล้วดูคลิปไม่จบก็ต้อง ก็ทำไม่ได้ก็อย่ามาด้วยกันนะคลิปนี้ต้องดูให้จบนะฮะเนาะ ก็ประมาณนี้เห็นไหมโคตรง่ายฮะเนี่ย ที่ผมใช้ในคลิปก็ประมาณนี้แหละนะฮะคือผมไม่ต้องกดเลยอ่ะมันต่อให้เอง นะแค่มันต่อให้เอง สะดวกสบายจัดๆนะฮะนะ นี่แบบนี้ นี่นะฮะ นี่แหละนะทุกคนสงสัยว่าทำไมแมปผมถึงแบบเละอย่างนี้เพราะเงี้ยแหละนะฮะชอบต่อเล่นอย่างเงี้ยแหละ เวลาเหงาๆก็มานั่งต่อเงี้ยนะดูนะเนี่ยความเร็วของมันนะเนาะก็ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะฮะนะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูช็อตที่ผม ต่อเทพๆนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะไม่จริงมันก็ไม่เทพแบบก็โม้ไปงั้นแหละนะเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะฮะนะถ้าใครที่เริ่มชำนาญแล้ว นะฮะนะโอเคไปดูเลยดีกว่าไป
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was and I'm feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done So confused, you're starting it now I'm in a mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bed. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. So when you try and figure love on the regular, when you could be blowing up just like my cellular. I won't ever let a shawty come and set me up. Only thing I need to know is you be wet enough. I'm talking slick back, kick back, gun sipping 40s. You can play not another day with a shawty. Mismatch fits that was way before you know me. Got a lot of love, well you better save it for me. We play games of love to avoid the depression.